สวัสดีค่ะ ส้มจี๊ดฟอร์ดค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง YouTube ส้มจี๊ดฟอร์ดค่ะ วันนี้พาพี่ใหญ่ Raptor นะคะ มารีวิวให้ชมกันว่าแต่งหล่ออะไรกันบ้างนะคะ อยากรับชมแล้วใช่ไหม ฝากเคาะจอเคาะใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แต่ถ้าใครอยากได้ Raptor นะคะ โทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ มา มาชมกันเลย คันนี้คือเจ้า Raptor นะคะ ดีเซลเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ Bi-Turbo เกียร์ออโต้ สิบ สปีดค่ะ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องกันค่ะ เปิดข้างหน้านะคะ จะมีปุ่มสีเหลืองค่ะ ดันขึ้นไปเลยค่ะ มาค่ะ หน้าห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์นะคะ จะถูกวางไว้ตำแหน่งตรงกลางรถกึ่งกลางเลยนะคะ แล้วก็มีฝาครอบเครื่องนี่ นุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนนะคะ ของเอ่อตัวเครื่องยนต์นะคะ ให้เสียงเครื่องยนต์เนี่ยเงียบด้วยนะคะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเอ่อทำให้แผ่นดินไม่ไหวได้นะคะ ช่วยซับแค่แรงสั่นอย่างเดียว <laughs> โอเค เข้ายุคไหม <laughs> นะคะ แล้วก็สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ มาพร้อมกับเทอร์โบสองลูกอยู่ด้านข้างนี้ค่ะ เทอร์โบสองลูกนะคะ ก็จะมีลูกเล็กกับลูกใหญ่สลับรอบกันทำงานนะคะ รอบต้นก็จะเป็นลูกเล็ก พอรอบปลายก็จะเป็นลูกใหญ่ทำงานนะคะ มาพร้อมกับเบรก Electronic Brake Booster นะคะ ก็คือเป็นระบบที่เขาช่วยเบรกออโต้อัตโนมัตินั่นเองนะคะ ก็จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ มีสีสีเลยนะคะ ช่วยกระจายแรงดันน้ำมัน กระจายแรงดันน้ำมันเบรกนะคะ ทำงานให้อัตโนมัติเลย เราขับอย่างเดียวเลยค่ะพี่ๆนะคะ ก็จะควบคุมรถให้เองนะคะ หน้าห้องเครื่องก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ดูแลรักษาง่าย เช็คคุณภาพน้ำมันเครื่องก็ไม่ต้องมาเปิดฝากระโปรงแบบนี้แล้ว เราสามารถเช็คคุณภาพน้ำมันเครื่องนะคะ ผ่านหน้าปัดนะคะ หลังพวงมาลัย หรือถ้าโหลดแอป Ford Pass แล้วเช็คได้จากมือถือเลยนะคะ มาพร้อมกับนี่ค่ะ แบตเตอรี่นะคะ โฟโมโคนะคะ เป็นแบต เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่ค่ะ แปดร้อย แอมป์นะคะ แปดร้อย ซี ซี เอ นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไดชาร์จ ขนาด สองร้อยห้าสิบ แอมป์ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ ลุยไปแล้วโหนนหิมงหิมะต่างประเทศเขาเอาไปออฟโรดไปลุยกันมาเยอะมากๆแล้วนะคะ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้สบายใจได้นะคะ พี่ๆเอารถไปเที่ยวต่างจังหวัดช่วงนี้ช่วงเทศกาลนะคะ สงกรานต์นะคะ ถ้าเอารถไปใช้ ก็สบาย ไม่ว่าจะอุณหภูมิร้อนหรือว่าอุณหภูมิต่ำนะคะ ก็จะสามารถสตาร์ทรถติดอย่างง่ายดายนั่นเองนะคะ แล้วก็พัดลมค่ะ หน้าห้องเครื่องเนี่ยก็จะไม่ดึงกำลังของเครื่องยนต์ พัดลมขนาดใหญ่ช่วยระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องนะคะ ก็หน้าห้องเครื่องก็มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็แอร์ แอร์นะคะ สามารถทำอุณหภูมิได้ต่ำสุด สิบห้าจุดห้า องศาเลยทีเดียว เพราะว่าเขาไม่วางตัวท่อแอร์นะพาดผ่านตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ เลยทำอุณหภูมิได้ต่ำมากๆเลย แล้วก็แอร์ฟอร์ดบอกเลยว่าเย็นฉ่ำมากๆพี่ๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของของแต่งกันต่อแล้วกันว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ ของเดิมโรงงานมีอะไรบ้าง ของเดิมโรงงานมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน ด้านหน้า ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหลังนะคะ สี่ หก เอ่อ สี่ตัวเลยนะคะ มีมุมมองแบบ สามร้อยหกสิบ องศาแบบ Bird Eye View เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกล่องควบคุมนะคะ ตัวนี้คือเรียกเรดาร์ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ข้างหน้าด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะคะ ข้างหน้า สี่ ข้างหลัง สี่ นะคะ คันนี้มีติดอะไรเพิ่มเติมบ้าง ก็จะมีกันชนหน้าเหล็กของงาน Hamer ค่ะ มีสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็แผ่นป้ายตัวนี้สามารถจะพับกระดกได้นะคะ เวลาเราไปออฟโรดไปปีนป่ายนะ บางทีมันก็มีกิ่งไม้มีอะไรใช่ไหมตัวนี้ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ สำหรับไฟตัวนี้เป็นไฟหน้า Bi-Matrix แอล อี ดี ค่ะ เป็นไฟที่ส่องสว่างชัดเจน ทำงานออโต้อัตโนมัติ พี่ขึ้นรถสตาร์ท เหยียบเบรกปุ๊บกดสตาร์ทใช่ไหม ไฟหน้าเนี่ยเขาจะ calibrate หา อ่าเขาเรียกว่าองศาของเขาเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดไฟหน้าออโต้ อ่า เปิดปิดสูงต่ำอัตโนมัตินะคะ ทำงานให้เองเลย ลดแสงยางตาให้อัตโนมัติด้วย ขับรถสวนเลนมา drop ไฟลงมา pan ออกไปด้านข้าง ให้ไม่แยงตาเพื่อนร่วมทาง พอเพื่อนร่วมทางผ่านไปแล้วนะคะ หรือเราขับตามข้างหน้าก็เป็นเหมือนกันนะ เออ พอไปแล้วเนี่ย มันก็จะเปิดไฟสูงให้อัตโนมัติเหมือนเดิมนะคะ มีไฟนะคะ ส่องสว่างขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยเพิ่มเติมด้วย จะเป็นไฟดวงเล็กๆตรงนี้นะ เป็นไฟดวงเล็กๆตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ ช่วยเพิ่มความสว่างขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยค่ะ ก็ฟังก์ชันครบค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยขับช่วยเบรกนะคะ แล้วช่วงล่าง โอ้โห บอกเลยคันนี้ไม่พูดไม่ได้ <laughs> นะคะ เพราะว่าตอนออกมาใหม่ๆเขาบอกอะไรกระบะอะไรล้านกว่าเกือบสองล้าน เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างนะคะ พาไปดูช่วงล่างกันคันนี้นี่ค่ะ มาดูตัวโช้คของเขากันค่ะ โช้คที่เขาให้มาตั้งแต่โรงงานนะคะ ก็คือตัวโช้คฟ็อกนั่นเองนะคะ โช้คสีส้มตัวนี้มาพร้อมกับปีกนกนะคะ สองชั้นนะคะ อยู่ปีกนกบนกับปีกนกล่างนะคะ เป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบานะคะ ช่วยนะคะ ปรับองศาของตัวล้อเวลาเราไปออฟโรด เวลาไปลุยได้อย่างดี แล้วก็มีน้ำหนักเบาเนี่ย ก็จะทำให้เอ่อ เขาเรียกอะไรลดภาระนะคะของโช้คของเครื่องยนต์ได้นะคะตัวโช้คตัวนี้นะคะเขาผลิตให้เฉพาะ Ford เท่านั้น Raptor นะคะคือ Ford เนี่ยดีลกับเจ้าโรงงานนะ Fox เนาะเพื่อผลิตสเปคนี้มาให้นะคะเป็นตัว สองจุดศูนย์ นะแล้วก็เดี๋ยวดูในส่วนของล้อยางกันต่อนะคะล้อยางนะคะพาไปดูด้านนู้นก็ได้ หรือด้านนี้เดี๋ยวดับรถก่อน เอาลืม เราต้องหมุนก่อนใช่ไหม <laughs> ได้ยัง สำหรับล้อนะคะขนาด ที่มาจากโรงงานเลยไซส์สิบเจ็ดนิ้วเป็นล้อแม็ก ล้อฟอร์ดด้วยนะคะ บางคนบางท่านอาจจะไม่ทราบนะคะล้อฟอร์ดเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่า the best อะเออเป็นแบบตัวท็อปสุดนะคะน้ำหนักเบานะคะช่วยระบายความร้อนได้ดีนะคะสำหรับเบรกเนี่ย ตัว Raptor ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อมาแล้วจากโรงงานนะคะก็จะมีครีบช่วยระบายความร้อนด้วยสำหรับรุ่นนี้ ยางนะคะตัวนี้ก็เป็นยางสเปคที่ บี เอฟ ผลิตให้กับ Ford นะเพื่อเอามาใส่ใน Raptor นะคะตัวนี้ก็คือเป็น ยาง บี เอฟ เอ ที All Terrain เป็น เค โอ ทู นะคะแล้วก็มีคำว่า บา บาฮานะคะเหมือนกับชื่อรุ่นเลยนะ Baja Champion นะคะดอกยางก็สวยๆแบบนี้เลยเขาเรียกอะไรเหมือนตัวหนอนวะ ตากล้อง <laughs> ใช่ไหมเหมือนตัวหนอนนะเออลูกค้าชอบลายนี้มากเลยนะคะ สามารถจะออฟโรดลุยได้นะคะกล้องสามร้อยหกสิบองศาอยู่ตรงนี้นะมี blind spot แล้วก็มีไฟส่องพื้นอยู่ข้างล่างด้วยนะคะสะดวกสบายฟังก์ชันคือครบมากๆนะพี่ๆบันไดข้างค่ะตัวนี้ดีไซน์ คล้ายๆกับของปีก่อนนะคะ gen ก่อนตัวนี้ก็วัสดุเขาเปลี่ยนวัสดุนะพี่ๆ เอ่อเป็นวัสดุแบบผิวทรายนะคะแต่ดีไซน์มันจะไม่เหมือนกันเปียบนะ มีน้ำหนักเบานะคะ ก้าวขึ้นลงรถง่ายนะคะเหมือนตอนที่ส้มเปิดคลิปไงง่ายไหมบันไดมันขนาดใหญ่นะคะและสำหรับตัวรถนะคะข้างหลังตัวนี้มิติ กว้างขึ้นกว่า Ranger ทั่วๆไปสติกเกอร์ Raptor ติดมาตั้งแต่โรงงานนะคะตัวคิ้วล้อนะคะแก้มข้างอะไรเงี้ยจะเป็นตัววัสดุที่เป็น composite ป้องกันรอยขีดข่วนเวลาพี่ๆไปออฟโรดนั่นเองสำหรับรุ่น Raptor จะไม่มีบันไดเหยียบท้ายนะไม่มีบันไดเหยียบท้ายแต่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะ ฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ เคยมีลูกค้าติดแล้วส่วนไฟท้ายค่ะตัวนี้ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แบบเต็มโคมเลยมี blind spot ด้วย blind spot คือตัวที่แจ้งเตือนนะรถในมุมอับสายตาแล้วก็เวลาถอยหลังนะคะก็จะมีเรดาร์ช่วยจับสัญญาณด้วยช่วยเบรกด้วยนะคะไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เต็มโคมเลย ด้านหลังมีโลโก้ Raptor ค่ะมือเปิดอยู่ด้านบนกล้องถอยหลังอยู่ตรงนี้ใต้โลโก้นะคะ แล้วก็กันชนท้าย คันนี้ใส่กันชนท้ายเหล็ก Hamer Nova Series <laughs> แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่างาน Hamer เนี่ยเขาจะมีทั้งของ Ranger แล้วก็ Raptor มิติรถไม่เท่ากัน ราคาไม่เท่ากันนะพี่ๆนะ ถ้าพี่ๆซื้อ Raptor พี่ๆต้องสั่งรุ่นสเปคที่เป็นติดตั้งสำหรับ Raptor เท่านั้นนะคะ ถ้าเอา Ranger มาใส่ คือรถ Ranger มันแค่นี้อะ Raptor มันเท่านี้ มันจะใส่แล้วมันมันดูไม่ match กันอะมันจะดูขาดขาดอะ <laughs> นะคะ หรือว่าจะเอา Raptor ไปใส่กับ Ranger อย่างเงี้ย มันก็จะดูเกินเกิน <laughs> นะคะ ฉะนั้นเนี่ยสามารถปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้นะ ถ้าไม่ยุ่งยากก็โทรมาเลยนะคะ เดี๋ยวแนะนำให้นะคะ มีหูลากจูงมาให้เป็นห่วงสีแดง อันนี้หูลากจูงเดิมของตัวรถนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมี สี่ จุด เราก็ใส่เข้าไปกับตัวเซ็นเซอร์นะคะ แล้วเวลาลูกค้าถอยหลัง ไฟตัวนี้จะขึ้นนะ แอล อี ดี ท่อไอเสียนะคะ เป็นแต่งท่อด้วยนะ ปกติแล้วเขาจะมีท่อไอเสีย หนึ่ง ชิ้น หนึ่ง ท่ออย่างเงี้ยออกด้านขวานะคะ แต่ตัวนี้เป็นท่อแต่งนะคะ ท่อแต่งของน้าแจ่มนะคะ เอ แซด ซี นะคะ Modify Titanium เป็นท่อสแตนเลส แล้วก็ปลายเขาออกมาเป็นไทเทเนียมแบบนี้ สวยเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงกันสักนิดนึงแล้วกันนะ เดี๋ยวส้มขออนุญาตสตาร์ทรถแล้วฝากตากล้องถือ เสียง เสียงเป็นยังไงกันบ้างคะ ก็จะเสียงนะคะ ก็จากที่เราฟังไปแล้วมันก็จะออกแนวทุ้มนะ มันจะไม่ได้แบบดังรบกวนชาวบ้านเขานะคะ ตัวนี้ก็คือถือว่าเป็นมิตรกับเพื่อนบ้านแน่นอนนะคะ ข้างๆบ้านติดไม่น่าจะโดนบ่นนะคะ แล้วก็ได้ความสวยได้ความเท่นั่นเองนะ อ่า ช่วงล่างด้านหลังนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นนะคะ วัดลิงก์คอยสปริงช่วงล่างเดียวกับเอเวอเรสต์เลยพี่ๆนะคะ ขึ้นชื่อเลยถ้ารถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งบอกเลยว่าช่วงล่างนั่งนุ่มนวลนะคะ เวลาเข้าโค้งนะคะเอ่อเวลา เอ่อนั่งโดยสารผู้โดยสารตอนที่สองจะรู้สึกไม่เวียนหัวนะ คือได้ทั้งวัดลิงก์คอยสปริง จุดยึดถึง หก จุด แถมมีโช้คฟอกอีก เมื่อกี้เห็นใช่ไหมโช้คฟอกนะข้างล่างนะคะ มีทั้งหมด สี่ ต้นเลยนะคะ ไม่มีแหนบนะ ปกติกระบะเป็นแหนบใช่ไหมคะ ตัวนี้โช้ค สี่ ต้น พร้อมวัดลิงก์ทำให้ช่วงล่างเนี่ย ใครใช้ก็ติดใจนะคะอ่ะไปดูด้านในของห้องโดยสารตอนหลังกันบ้าง ฟังก์ชันมาครบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ตอนหลังนะคะ มีปลั๊กนะคะ ด้านหลังนะคะ ที่สามารถจะเสียบทำงานได้นะคะ ปลั๊กคอมนะ ยู เอส บี Type C อ้อ ลืมบอกไป ปลั๊กด้านหลังก็มีนะพี่ ปลั๊กด้านหลังก็สามารถจะชาร์จ สตาร์ทรถ แล้วก็ต้มน้ำได้เหมือนกันนะ เนี่ยลักษณะเหมือนกันเลยนะคะ ด้านหลังมีที่เก็บของนะคะ เบาะด้านหลังสวยเลยนะ มีแบบหมอนรองหัวเป็นสีส้มด้วย เบาะข้างหลังก็เป็นสีส้มนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้าของตัวรถกัน ตัวรถนะคะก็จะมีฟังก์ชันนะคะ ล็อกรถ ปลดล็อกรถนะคะ ที่ตัวรถด้วย นี่ล็อกรถกดตรงนี้ได้เลย ไม่ได้กดกุญแจนะ กดที่นี่แล้วก็กระจกพับ สอดมือค่ะ กระจกเปิดให้แบบนี้เลยนะคะ แต่ว่ากุญแจต้องต้องอยู่ในรัศมีประมาณ แปดสิบ เซนนะคะ เวลาขึ้นรถค่ะ ก้าวขึ้นไปเลยจ้ะ หมุนตัวจากตรงนี้สะดวกถนัดมือนะคะ ตัวเบาะค่ะจะเป็นไฟฟ้านะคะพี่ๆ นี่เดินหน้าได้ถอยหลังได้ ผู้หญิงตัวสูงขับได้ไหมคะ บอกเลยว่าขับได้ เพราะว่านี่ค่ะ เขาสามารถปรับสูงได้ ปรับสูงได้นะคะ ยกขึ้นนะ เบาะจะปรับสูงขึ้นแบบนี้ มีตรงหัวเข่าข้างหน้าด้วยนะคะ เดินหน้าถอยหลังนะคะ พนักเอนตัวที่สองตัวนี้นะ แล้วก็เบาะตัวนี้นะคะ หลายๆคลิปทำให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบ ฝากตากล้องเปิดประตูหน่อยค่ะ แล้วถ่ายออกไปตรงกลางเลยนะ <laughs> เบาะตัวนี้สามารถปรับเอนนอนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรนเจอร์รุ่นไหนๆนะทำได้ แต่ว่าตัวนี้ไฟฟ้าค่ะ ก็สามารถพับเอนนอนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้เหมือนกัน สมมุติว่าเราไปขับรถกลับบ้านต่างจังหวัด แล้วแบบเราต้องนอนพักเหนื่อยอะไรเงี้ยนะคะ ก็จอดปั๊มปุ๊บ อ่ะ จะไปหาแบบที่นอนเก้าอี้โซฟาที่ไหน โอ้ยคนกลับบ้านเยอะแยะมากมาย พี่ใช้รถตัวเองเลย นอนแบบนี้ได้เลยนะ ปรับเอนนอนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ สะดวกสบายมาก มีตัวด้านหลังด้วยนะ เวลาขับทางไกลมันจะเมื่อยเนาะ และก็ด้านในตัวรถนะคะ ใช้งานง่าย ผู้หญิงตัวเล็กขับได้ วิสัยทัศน์มุมมองกว้างมากนะคะ ด้านหน้าตัวรถ อ่ะ เดี๋ยวมาดูข้างในตัวรถกันบ้างนะคะ ว่ามีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้าง อย่างเช่นพวงมาลัยนะ มี paddle shift ที่พวงมาลัย ไม่ว่าจะเป็นบวกเพิ่มเกียร์นะคะ ลดเกียร์ แล้วก็ลูกค้าอย่างเช่น แพลทินัมส้มนะ มีแต่ง Raptor นะคะ พวงมาลัย Raptor เพราะว่ารถเดิมแกใช้ paddle shift อยู่ แล้วก็มีความรู้สึกว่า แพลทินัมมันไม่มีแบบ paddle shift อะ เออ เขาก็เลยสั่งพวงมาลัย Raptor ไปใส่ก็สามารถทำได้นะคะ เกิดใครซื้อรุ่นอื่นนะคะ แล้วอยากทำเป็นพวงมาลัย Raptor หรือเบาะคู่หน้านะคะ ก็มีคนสั่งไปใส่กับ เอ่อ เจ้าไทเทเนียมนะคะ ก็สั่งไปเลยเบาะคู่หน้าเราทำได้หมดเลยทุกคน อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ สำหรับคันนี้ค่ะ เหยียบเบรกกดสตาร์ท นี่มา เดี๋ยวส้มพาดูนะคะพี่ๆ ด้านในตัวรถค่ะ นี่คือหน้าจอของเขานะคะ หน้าจอก็สามารถจะปรับฟังก์ชันได้นะคะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ สามขีดบนพวงมาลัยนะคะ สามารถเช็คคุณภาพน้ำมันเครื่องได้ค่ะ นี่ เลื่อนลงไปเลย นี่ เลื่อนลงไปตรงซ่อมบำรุงค่ะ แล้วก็สามารถวัดแรงดันลมยางได้นะคะ สามารถเช็คคุณภาพข้อมูลเครื่องยนต์ ส้มจะให้ดูตรงนี้ น้ำยาแอดบลูก็เช็คได้นะคะ ข้อมูลคุณภาพน้ำมันเครื่องค่ะ รถใหม่ป้ายแดงขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็หน้าปัดนี่ full size เลยนะคะ สามารถรับโทรศัพท์วางสายบนพวงมาลัยได้ ส่วนด้านซ้ายค่ะ เป็นฟังก์ชันในเรื่องของการขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Cruise Control นะคะ พี่กดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะมีขีดด้านบนให้เราสามารถตั้งเซตค่าได้ว่าอยากจะให้ห่างจากคันหน้าระยะแค่ไหน เราขับแล้วเราก็เซตค่าได้เลยค่ะ ปกติทั่วไปก็ขับประมาณ สองสาม ที่ตั้งกันไว้เนาะ แล้วก็สามารถจะรักษารถให้อยู่ในช่องทางได้นี่ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยเขาจะบอกนะคะ ว่าเราต้องการใช้ฟังก์ชันนี้หรือไม่นะคะ เปิดปิดระบบได้ตอนที่พี่ขับรถเลยนะคะ จะมีสัญ สัญลักษณ์ขึ้นนะคะ จำกัดความเร็วก็มีนะ แอล ไอ เอ็ม ริมตรงนี้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานเสียง มาดูในส่วนของหน้าจอบ้างค่ะ หน้าจอขนาดใหญ่เลยนะคะ หน้าจอขนาดใหญ่ ตัวนี้สามารถดูกล้องได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนี่ กว้างมาก มุมมองต่างๆนะคะ ดูได้รอบคันเลย เฉพาะด้านหน้านะ ด้านข้าง <laughs> แต่กล้อง <laughs> นะคะ นี่ด้านหน้านะคะ หรือจะปิดกล้องก็ได้นะคะ ตั้งเซตค่าต่างๆได้เยอะมากๆนะคะ จะมีฟังก์ชันหลักๆคือสามอันนี้ มีกล้อง มีตัวรถ แล้วก็มีจุดไข่ปลาหก หกขีด ตัวนี้สามารถตั้งเซตค่าได้เยอะมากๆนะคะ รายการโทรศัพท์ เพิ่มโทรศัพท์นะคะได้ สามารถเพิ่มโทรศัพท์ได้ทั้งหมด สิบ เครื่อง ใช้งานพร้อมกันได้ สอง เครื่อง มีระบบช่วยโทรออกฉุกเฉินอัตโนมัตินะคะด้วย ระบบช่วยเหลือการขับขี่นะคะ เบรกออโต้โฮนะคะ จอดรถติดไฟแดงเบรกให้อัตโนมัติเลย ระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะพี่ๆ เปิดได้ตั้งเซตค่าได้ ต้องการฟังก์ชันแบบไหนนะคะ ต้องการให้แค่สั่นเฉยๆนะคะ ให้ช่วยเหลือหักพวงมาลัย ทั้งเตือนทั้งสั่นนะคะ หักให้ด้วยนะคะ ตั้งเซตค่าได้เลย ฟังก์ชันเยอะมากๆพี่ๆนะคะ ระบบกันชนด้านหน้า หน่วงกล้องนะคะ ถ้าเราลากพ่วงเนาะ หรือว่าระบบตรวจจับจุดบอดนะคะ ระบบช่วยตรวจจับ ออกจากช่องจอดนะคะ ถอยหลังทุกอย่างเซ็นเซอร์คือเปิดใช้งานได้หมดเลยนะ ฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะคะ รถยนต์นะคะ เนี่ยตั้งค่าได้หมดนะคะ เดินเบานะคะ เข้าเกียร์ N ฟังก์ชันต่างๆ ตั้งค่าได้หมดค่ะ ตัวแอร์ค่ะ อุณหภูมินะ ทำได้ต่ำสุดถึง สิบห้าจุดห้า องศาเลยนะ ใช้งานง่าย นี่จิ้มหน้าจอแล้วพี่เลื่อนได้เลย เพิ่มนะคะ อุณหภูมิ หรือเราขับรถอยู่อยากจะปรับแอร์ค่ะพี่ หมุนได้เลย หมุนตรงนี้ได้เลยนะคะ หมุนอุณหภูมิแอร์ตรงนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ เพิ่มพัดลม Max เอ ซี นะคะ Max ไล่ฝ้านะ Max เอ ซี ก็คือให้แอร์เย็นเร็ว สั่งสตาร์ทรถระยะไกลก็ได้นะคะ สั่งสตาร์ทรถล็อกรถเช็คพิกัดรถนะคะ ปลดล็อกรถได้ แค่เราเชื่อมต่อ Ford Pass นะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะ โน้ตได้ วิทยุสื่อต่างๆ เปิดใช้งานได้ตามที่เขาอนุญาต มีโหมดลากจูงด้วย เราไปดูโหมดออฟโรดกัน เกียร์เป็น e-shifter ไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวส้มจะลองเปิดประตูดูแล้วพี่ดูคันเกียร์นะ เอ้า ลืมไป เดี๋ยวนะ เข้าเกียร์ P ก่อน <laughs> อยากจะโชว์ <laughs> เข้าเกียร์ P ก่อนนะคะ แล้วก็ล็อกรถไว้ใช่ไหม แล้วตอนนี้ส้มเปิดประตู คันเกียร์จะเลื่อนเองนะคะ ไปที่ตัว P ค่ะพี่ๆ เป็นระบบ safety ปลอดภัยของ Ford ค่ะ อันนี้กุญแจ Raptor นะ สวยมากๆเลย เบรก Auto Hold นะคะ แล้วก็โหมดขับเคลื่อนสองล้อค่ะ จะมี สอง เอช นะคะ สี่ เอช สี่ แอล แล้วก็สี่ Auto ด้วย แล้วก็ข้างนอกนะคะ จะใช้บิดหมุนเพื่อเปลี่ยนโหมด ตัวนี้ก็เป็นโหมด Off Road นะคะ โหมด Off Road เวลาเราปีนป่ายค่ะ ก็กดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ Auto Start Stop นะคะ บีบโหมดป้องกันการลื่นไถลอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูโหมด Drive Mode ว่ามีโหมดอะไรกันบ้าง ดูที่ตัวหน้าจอนะคะพี่ๆ จะเป็นรูปรถนะคะ ปกตินะคะ โหมดสปอร์ตนะคะ เขาจะเปลี่ยนรูปรถไปเรื่อยๆ แล้วก็โหมดถนนลื่น โหมดโคลนร่องนะคะ โหมดทราย โหมดบาร์ฮานะคะ ก็ใช้งานได้ตามสภาพถนนเลยนะ พี่ต้องการใช้งานแบบไหน แล้วก็ถ้าเราจะกลับก็ใช้ลูกบิดหมุนบิดกลับนะคะ เป็นตามโหมดที่เราต้องการนั่นเองนะคะ พี่ๆ มีเก๊ะเก็บของนะคะ ด้านบนนะ เก๊ะเก็บของข้างล่าง เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ข้างหลังตัวนี้ก็มีเก๊ะด้วย นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยทุกคน สำหรับพวงมาลัยคันนี้นะคะ ก็สามารถจะปรับนะคะ เพิ่มนะ สูงต่ำเข้าออกได้ เราเซตความสูงได้นะคะ มี marker ดีไซน์ของพวงมาลัยข้างล่างฐานตัดนะคะ แล้วก็ดีไซน์ทั้งคันเนี่ยก็จะเป็นเดินแต่งด้วยสีดำตัดด้วยส้มทั้งคันเลย ไม่ว่าจะเป็นกรอบนะคะ ดีไซน์ของตัวช่องลมนะคะ หรือว่าดีไซน์ของพวงมาลัยของเบาะต่างๆนะคะ ก็จะเป็นเดินด้ายส้มแบบนี้ทั้งคันเลยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งหมดแล้วสี่บานนะคะ ขึ้นลงรถง่ายไหม แล้วผู้หญิงตัวเล็กๆเดินลงมาจากรถ Raptor อย่างเท่เลยนะทุกคน ใครสนใจอยากได้รถนะคะ ที่มีสมรรถนะนะคะ ช่วยเหลือการขับขี่แบบเต็มพละกำลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะ firm ๆนะคะ ช่วงล่างคือเป็นโช้คฟ็อก คือโช้คที่เขาอยู่ในสนามแข่งนะคะ ปกติเขาใส่กับพวกรถแข่งนั่นแหละนะคะ ก็นี่ค่ะ เจ้า Raptor ค่ะ ตอบโจทย์เลยนะคะ แต่บอกก่อนว่ารถเขาเนี่ยไม่ได้เอาไปเน้นบรรทุกนะ เป็นรถบรรทุกจริง แต่เป็นรถบรรทุกที่ช่วงล่างนุ่มนวลกับพี่ๆนะสนใจนะคะ อยากได้รถหล่อๆเท่แบบนี้ สมรรถนะดีๆ โทรมาหาส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ส้มจี๊ดประจำการอยู่ที่ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ โทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวส้มทิ้งช่องทางนะคะ ติดต่อพวก ไอ ดี ไลน์ อะไรเงี้ยไว้ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมฝากเคาะจอเคาะใจ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะ พูดมาทุกอย่างเลยเนาะ <laughs> ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย